กราบสวัสดีอีกรอบพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่สบายเลยพี่น้องเดินหลังจากที่เฮา ไปเอามะม่วงมาแล้ว ก็สิได้กินให้เบิ่งอีกแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> กินมะม่วงจ้ามาเด้อพี่น้องมากินมะม่วงเด้อพี่น้องเด้อ กินมะม่วงจ้ากับลูกชายเนาะมีส่วนไปนั่งหายจะไม่นั่งหัวหายพี่น้องจะนั่งไปใส่ นางไปไหนก็ไม่รู้นางหายจ้า ขออนุญาตตั้งกล้องอีบาทหนึ่งแล้วกัน <laughs> เหลือ3พี่น้องโอ้ย ตอนนี้เหลือแค่3คนจ้าสวัสดีครับจ้า บางม่วงมาด้วยพี่น้อง ก็คือมาไก่ใจบอก เนาะไก่เกิน ไก่เกินพี่น้องเอ๋ย
ตะกี้น้ำเนี้ยเมียจะคุยแล้ว
มาด้วยพี่น้อง กินส้ม มะโม เขาไปเห็นเขาได้ เขาไปเห็นทางใด
เห็นยัง
ในทาง
สวัสดีค่ะ
อันนี้ได้ เขาไปขนไปเซบิน
แกงก็ใส่เหอะ
ฮะ
แกไปใส่เฮือน อ๋อ โอ้ ดินลงห้องพี่น้อง ปัดแม่บินงัวนั่นดินมันห้องอยู่งูนะไปเอานะแม่งัวตัวแม่นบ่
บอก
ต้องปอกนะจ๊ะสำหรับฉันต้องปอก ถ้าไม่ปอกนะคือผ่าเด้อ มันอยู่ไสนะอีนะ อยู่ในเฮิน
คนมา
มันหันไหน อีแลสเป็นคนมันซอยยาพี่น้อง <laughs> แซ่บอยู่บ่ฝีมือน้องนนนี่เนาะ ได้อยู่ กินสุกก่อนข่าวนะเว้ย ข่าวนะห้องบ่อยากกินเป็นสุก หรือว่าสันทองหรือบิน
เจอยังไม่มีสำคัญ
แรงมาก น้ำคันไปได้สมผสมพันธุ์บ่น้อย
เยอะละ
ฉันถือพรหมจรรย์ฉันสิผสมพันธุ์ได้แนวใด
ฮะ
ฉันถือพรหมจรรย์
ตรงมาจัน
ฉันไม่สมสู่ ฉันถือความบริสุทธิ์ผุดผ่อง
เป็นมัน
เป็นมัน
บ่ ฉันถือพรหมจรรย์นั่นก็คือแบบว่า ไม่ผสมพันธุ์เนาะ
ก็
มันไม่มีมดลูกไง
โอ้ย
เอาว่าเดบินมันรูปปักใหญ่
เขาก็ปั้น
เว้ย แบบนั้นแม่ นี่ครับกระดูกของบิน อย่าไม่ใส่แกงขี้เหล็กนี่
ที่แก่บ่
เออแกงคือกินแล้ว
สิเป็นไรให้
ไปกินอ่ะ
กระดูกงูผมเด้อ
อือฮึ
มีเพื่อนบอกว่า
เขานั่งเหรอวะ
มันเปิดไว้นางนั้น แกงกระดูกโลน
มันก็แห้งได้
อ้ายมันจังนั่นเบิด ต้มไปเปื่อย
มึงจะเปิดเจ้าบอก
ฮะ
มึงจะเปิดบอก
เปิดกะขี้เหล็กนะมันกินที่ไก่
จ้า โอ้ ก็มาลง
จบ
ฮะ
จักแม่นางไปจับพี่น้องเออประกาศหาเนี่ยเด้อ
อากาศนอน
เข้าไปคืน
น่ะ ว่าก็คือว่าจังซั่น เขาไปข่มขืนเหมือนกัน
อืม
แม่นางงงหายพี่น้องมาแล้วก็หายจะไปทางใด นางหายเข้าไปในบ้านเหรอ
เราไปตั้งแต่ไป
รับไปใจ
แล้วลุกแล้วไป
น้ำเห็นนางนอนอยู่บ่แม่นบ่
บ้าแบบ
เอาตี
มาพี่เนาะ
เราลูกเก็บกระเป๋าละ
ตี
หอบส่งชื่อ
ว่าแต่ก็ได้
ไปอยู่ของเขาแล้วไป
เออนั่นน่ะตีดิน นางหายพี่น้องเอ้ยนางหายจนนางหายไปใส่
ชม
ต้มหัวมัน
ช่วงมันเหี่ยวบ่ตัวนี้บ่
แก้วมันเก็บเอา
เก็บแต่ว่าเออมาบางอย่างนี่ก็เสียดายแต่ว่า
อืม
เมื่อกี้นะ พูดแบบมันมีประโยชน์เลย แต่น้ำตา
บ่แม่นอยากมักต่อยบ่นนคันว่าปานนั้นก็ได้
อืมแล้วพี่เนาะ แล้วอันปลาแห้ง
น้ำตาลเต็มถ้วย ไม่เจอ
เออ
แอน แกะแกะ
ฮะ
นี่ก็
กินมา
บ่แม่นมาขาบทางปะจัก
โธ่มันจีแห้งมันนั่นบ่
เสียงหนูก็เสียงนั้นนะ
เอา คือแค่นั้นเออ
<laughs> แม่นเบ้าชุบก่อนเอาไปแล้วจ้ะ
เออ
บอลที่พรเอาไปแล้วจ้ะ
เลยชิพร
โหโลมหนาว
เออ
ไปดำกันแล้วจ้ะ
สงสัย ไปแต่นนท์อยู่นั่นนะ มันคือผสมบ่ มันคือผสม
เอามันหนาวมัน
เออ บ่อยากมะนาว
เจ้าน่ะจะเป็นอีอ่าง
เป็นเบอร์
เจ้าน่ะเป็นอีอ่าง
เอาทุกวันนั้นปี มันบ่แม่นเผาได้สกิมันนะ มันบ่ได้อิ่มได้
แม่นอยู่บ่
เออ สลายไปซีได้บินแจ้งตำรวจจับได้
นะพ่อบ้านแจ้ง
เนาะ
แต่แย่
ประกาศตามหาครับพ่อบ้านประกาศตามหาแม่นางเด้อพี่น้องเด้อแม่นางหาย แม่นางหายก็ไปในป่าพี่น้อง แต่พ่อบ้านประกาศหาให้เลย จังนั้นไปใส่
เอามาดูดี
ยังบอกคักทรดีอยู่
เร็วๆ
โอ้ยมีแต่คือว่า3-4อันบ่
เยมี่
เออ
มันเห่า
โอ
เอ้าอะไร
้
เห่าตาย
ไปโอภากันยังเท่า
นี่เดี๋ยวเห่า
ทีแรกนี่จะไป จำหนันสัญญา
เออขอบคุณมันจอญ่าแต่ว่าลูกไปดีๆ
นี่
ราคามันกา3.5 บาทพี่น้องเอ้ยบทโพ บทว่าราคามันคือ
ตัวละ3 บาท
เออ โล3 บาทนะ สอบหนึ่งที่ได้ฮอตร้อยอีกบ่
ได้
เอา เปิดตากแห้ง เปิดตากแห้งจะกี่ ได้จำได้
เป็นเงี้ยตาแห้งกันเลย
คันแดดแดดนะซองแดดก็ได้ คันแดดระบดแดดระบดหนึ่งหนึ่งสาม
แดดเดียว
เคยปลูกมันบ่
เอาแล้วขอยปีกายนี่ขอยลงไปอยู่ เรางามผมอยู่ใต้
แต่มันมากินเลย
ขึ้นมาปีไก่ ปีก้อนนะบ่แม่นปีไก่ปีก้อน ลงไปอยู่สวนมันจ้า
เฮ็ดมัน
อืม เอ็ดมันเอ็ดมัน
ไม่เคย เคยปลูก
มีเคยปลูก
เคยแต่คน
ใครเป็นคนคนในเสือ
ไปรับจ้างนะ
ทางวันละ
200
เข้าไปอยู่ โอ้บ่พอไปลูกมันจะดีบ่เป็นตะก้น คนไปได้กับหัวสั้นหัวคอนไปสิขึ้นมา
เป็นหยัง
เอาก็งัดแต่วะ
นั่นเป็นหยังได้สับ ถือฟาดให้มาเลย
คือเพิ่นเองนี่
แมันและแมันมันฮู้ก็มีโป้อยู่ไปจ้ะ
แล้ว
อยู่พุ่นนะโลกเอากันจะคือปลูกใส่อันดินนั้นซ้ายนี่
มันดิ มัน ดินจะแข็ง
อยู่พี่เอาโอ้ยเบิ่งดีกว่าแป้งแป้ง
ค่ะ
เอา เหียเลียเด้อไผเลียเอ็ดเด้อ
เจ้า
ว่า โอ้ย มาเหี่ยว
อันนี้ก็
เออ
แบบ เดี๋ยวมันเท่าขึ้นเหนียว
ให้มันมาเฮาก็บ่เอา
อ้าวเจ้าปาดอยู่
มาที่ท้าย
บ่มีคำว่าพลาด
ไปสุด
คันโมเบิร์ต
มีปอกหมู
โอ้ยเปลือกเด้อขนาดนั้นเด้ออย่าไปหาปอกเด้อ กินเบิดเปลือกโลด มาเหี่ยวใช่บ่ เบิ่งมาลองเบิ่ง
เจ้าก็มีไปตามห้าสะ
ตามหาผู้หรือ
ประตู
เอา ก็ยังว่าเข้าไปเชิงเลยจากพี่น้อง
เอา ตลอดเจ้าไปเจ้าเห็นเจ้าก็เข้าไปนะ
เอาเข้าไปได้เฮ้ย
<laughs>
งูก็แล้วมีแห้งไปเข้าไป ไม่นางหายพี่น้องโอกาสตามหาให้เลยทุกคนดูนางไปอยู่จ้า มาผัดบะหายพี่น้อง จะนางไปใช่
พี่ว่าวิเศษเอาไป
พี่ไปอีกแล้ว ตัวเจ้าของมาบดจัก
บ่
เจ้าของแล้วนั่งกินมะม่วง
เอานัดแม่กับไปหันเด้ออยู่ดีเด้อถ่าเด้อบ่จ้า
กินมะม่วงสุกก่อน
บ่บ่ อืม
บ่เป็นตา กินทั้งเปลือกนี่บ่เป็นตากินเด้อ ผ่า เจ้าเฮ็ดทางพี่น้องเอ้ยแล้วลงไปลงมาอยู่เบิดมือเบิดเว้นอยู่นี่นั่น
ผู้บ่าว เป็นหยัง
อะไรก็ได้เยอะ
อยู่อีไอ คือว่ากิน
มันบ่ได้เป็นข้าวสิไปหากินมันได้ ต้องได้ปอกเปลือกพี่น้องมันผ่า ลองกินเบิ่งแล้ว ผ่าแห้งกินบ่ได้ บ่อร่อย ต้องได้ปอกเปลือกนะจ๊ะ
น้ำมันแบบแล้ว
ปั่น กับปั่นขายอยู่เนี่ย ปั่นขายอยู่
ใช่
เห็นไหม
ได้ลองดูป่ะ
เออ เออประมาณ เจ้าว่าไปตามหาแม่นางตุ้ยก่อน
ไปประกาศหาในปักเลิศเด้อ ประกาศประกาศหาแน่
เด้อเด้อ
อยู่ที่ใด หายหัวไปทางใด
เจ้าอย่าไปตามหาเด้อมันไปกะ มันไปคนมันที่ยา
ไปกดมันให้ยากก็ได้แบบนี้
ลูกไผ่ที่ดี
อ้าวก็ลูกไปดีๆก็ไปกดเสื้อยากแต่ว่าเสียยากคนปุ๊บปุ๊บผู้เดียวมันก็บ่เป็นไปบ่ได้
อ่ะเราก็คน สามแม่ลูก
ใส่ไปว่าไงก็บ่ได้เห็นมัน
มันอยู่ของงู ไปไปไป
ไปบินไป
มันแซ่บอยู่
ที่นำ
ยกเอาไปรอนะ
ไป
เออ น้ำเต็มกระสามอยู่ค่ะ
มาเป็นภาษาเหมือนกัน
กินไหมเดี๋ยวสิกินน้ำ เนี่ย
กินบินกิน
เอาโทรศัพท์มา
ยกเอาไปรอนะ
ทำ
ไป โกโก้เด้อ คันนี้ บ่มีแล้วก็เอาหยังก็ได้
ผลไม้โลก
บ่ มีจืด
มีจืด
ถ้าบ่มีโกโก้ก็เอาบักแตงก็ได้
ขอบใจ
จ้า
แล้วแต่ลูก
จ้า
แตงกวา
เอาลงเอา
ชื่อมาแตงโมมากินนะ
ไม่รอนะ กินแล้วเจ็บท้องไปสิไปอยากแตงโม
พี่ยังแดงเลย
เออ ไปเลย
ขี้จังแดงกินลูกขี้แดง
แม่นไปเลยเด้อไปเลยอะไรอยากกินน้ำตายค่านี่เด้อสิบอกให้เด้อ
เด้น้ำเต็มกระสามอยู่นะ
ไปกินนะแม่บิน
บ่
แน่
แม่เราไปนั่งเบิ่งอยู่พุ่นเขาก็จะ
มาไวๆเด้อฉันกลัวฉันอยู่คนเดียวแล้วจะได้เข้าไปข่มขืนเสียดาย
บ่ไปนะ แล้วได้ไอ้ได้ที่ลงมาเอาไป
โอ้ยมันลงมาได้เถอะ เหลือคนเดียวพี่น้องฉันกลัวทุกคนมาอยู่เป็นเพื่อนฉันด้วย เหลือผู้เดียวจ้าให้น้องๆไปซื้อน้ำปั้น คืออยากกินน้ำปั้น โอ้ โอ้ กดว่าล้มพี่น้อง ล้มอีหลีนะมื้อนี้ตั้งว่าล้มแต่เช้าคุณ จะมันเป็นอะไรบอกมื้อนี้นะ ยังหลายตื่นอยู่ปวดเอ้ย นำเข้าใกล้ๆกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพี่น้องบ่เห็น กินมะม่วง เออ ติดมือ ตุลักตุเลนในการถ่ายคลิปแห้งพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่คนเดียวเนาะมีขากล้องอยู่ มาจ้ะ กินมะม่วงนะจ๊ะสูตรแจ่วนี่ของน้องโนนี่เนาะ ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิว่าบ่เอิ้นเด้อ ครับ จำแพง มะม่วงน้อยกับแจ่วหวานพี่น้องเข้ากัน ป่านหยังเนาะ กินส้มนี่บ่กินข้าวก็ได้พี่น้องเอ้ย แซ่บก็ดี หามากินเด้อผู้ใดอยากนำเด้อหามากินเด้อ เนี่ยโอ้แต่แม่นเพิ่นสั่น ครับ กระเจียมล้วนๆจ้ายั่วๆจะหวานปลาแดก แห่งบ่ได้สิกินตอนคือข้าวเจ้าดอกพี่น้องเอ้ย ใส่หัวหอมแล้วก็พอ อร่อยมาก ข้าวบ่เอื้อก็หากะมาตะโกนกบพี่น้องโพดโพ โพดว่าไปหาก้นกบ ก้นอิหยังจะว่าก้นตั้งแต่เช้าจนฮอด บ่ายโมงพี่น้องโพดว่าก้นเพิ่นมานกบได้ซะสองโต จะว่าลืมกินข้าวเพิ่นว่า โพดโพ เพิ่นชวนอยู่มื้อเช้านี่บ่ได้ไปนำเพิ่น ซักเครื่องบ่ทันแล้ว ให้เพิ่นไปซะเด้อว่า ซักเครื่องบ่แล้วแล้วก็บ่ได้ไปนำซุเพิ่นซั่นกันเนาะ กบก็ได้กูตกกบตัวบ่ใหญ่ว่าซั่นซ้ำเขียดโม้โอ้ยว่ะ แม่นบ่อยากนี่คันว่ากบซ้ำเขียดโม้ล่ะ แต่ละเทื่อแล้วก็ก้นมาซื่อๆเลยพี่น้องก้นมาแต่ก็ว่า บ่ได้กินดอกให้เขาเจ้ากิน บ่ค่อยมักปานใดกบ กินจ้านี่อันที่มักนะนี่ กินยามใดก็แซ่บ แซ่บแซ่บแฮง ว่าสิลงมาน่ะก็มิดซอยม้อยพี่น้อง บ่เอื้อบ่นำ มิดจีรีบันเทิงศิลป์ อืม อืม ครับ อืมโอ๊ยมากเดียว เราจะกินข้ามจุดท้ายผับตกครับ มันบ่อยากให้เงินกินข้ามสุดท้ายบ่ แม่นางละฮ้อยจังนางไปซอยยังบ่ได้โทรถามซ้ำ ว่านางไปทางใดพี่น้องเอ้ย มิดจีรีบันเทิงศิลป์ มาผัดว่าหาบ่เห็น จังนางไปสิใด เหลืออยู่แค่3คนนะวันนี้น้องไอซี่ก็กลมันก็ยังสิไปก้นซอยไปอยู่พี่น้องเอ้ย กินแล้วพุ่นละไปก้นมันซอยเพิ่น เพิ่นก้นแล้วของเพิ่นน่ะบ่ได้รวมบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย แถว บ่แม่นแถวหนึ่งนะ น้อยเดียวหนึ่งดอกก้นมื้อนี้ ถ้าหลายคนก็คือสิแล้วอยู่เนาะคันบ่หลายคนก็มื้ออื่น ใส่เสียมก้นเสียมจอกก้น เออโอ้ยสาดก็มึงอยากปิวไปได้แล้วบ่ กูบอกกูนั่งไปอยู่ก็ยังอยากปิวไปทางไม่บ่ เอา อะไรพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็สิขอโบกมือลาซะก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ สิไปหาขุดมันซอยหญ้า ปล่อย ไปแล้วพี่น้องสบายดีจ้าพอกันคลิปหน้าตอนขุดมันก็แล้วกันเด้อ